ใครจะเป็นทีมแรกอ่ะมาพร้อมยัง
พร้อมครับ
เด็กๆมา ผู้ชิมอาหาร โอ โอเค อยู่ตรงนี้ค่ะอยู่ตรงนี้อยู่นี่อยู่นี่หันหน้าออกหันหน้าออก คุณเท่งเชิญครับ เอ๊ะคนอื่นไม่เกี่ยวครับคนอื่นไม่เกี่ยว ให้เวลาที่เป็นของคุณเท่งนะครับ
ครับผม
คุณคุณไม่เกี่ยวค่ะ
เกี่ยว
กันฮะคุณสีแดงได้ไหมครับ
สีแดงก็ไม่
นั่นแน่ กติกานี่ห้ามจับห้ามต้องครับให้ดมอย่างเดียว
ให้ดมอย่างเดียว
ให้ดมอย่างเดียวเดี๋ยว
แล้วมันจะไปรบกวนอาหาร
โอ้ยนี่ก็ยืนบังอย่างนั้นแหละ
โอ้ย
โนอย่าไปรังแกเขาสิ
ยืนบังผม
เขาไม่ได้ตั้งตัว
นี่เท่ง
ฮะ
จะสิงร่างเขาเลยเหรอ
เหมือนจะสิง
โอ้โหแน่นในโซนายายอาม
โอเคทายว่าเมนูนี้ชื่ออะไรปิดตา
ปิดตาครับ สามคนเลย
สามคนเลยครับสามคนเลยครับพวกคุณควบคุมดูแลครับ
น้อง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 ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อซินค่ะ
ซินซินเสียมันนี่เสียมันนี่
เธอไปเดี๋ยวเขาต้องมาอยู่ใกล้ๆอยู่ดี เดี๋ยวก็ต้องมาอยู่ใกล้ๆอยู่ดี
เอาครับ
ห้ามเปิดนะฮะเอามือไขว้หลังครับ
พร้อมครับ
พร้อมนะ
เปิดนะครับ
เปิดแล้วนะครับเปิดแล้วครับ โอเคนะครับโอเคนะครับชื่อมีบอกแล้วนะผู้ชมเห็นหมดนะฮะ
อ่ะซิน
ค่ะ
ช้อนอยู่นี่จ้า
อ่า
ไม่ต้องว่าจ้าเดี๋ยวเป็นความเหมือน
โอเคอนุชิมนะจะชิมนะมากน้อยแล้วแต่หนูนะ
ทำเยอะๆดิ
โอเค เคี้ยวไม่ต้องหมดนะเหลือไว้ให้เป็นกลิ่นบ้างนะลูกอ่ะไปคุณเท่งพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
เขาจะไปหาหนูนะ เออโอเคไหมพอไหมหนูถอยมาพอไหมครับพอไหมครับ
อีกทีสิ
อะไรของเขาเนี่ย
มันต้องมันต้องช้าๆแบบ อย่างนี้อ่าลองช้าๆช้าๆอ่าได้ไหม
เออเอากลิ่นอาหารนะครับคุณได้กลิ่นอะไรบ้างครับได้กี่กลิ่นครับ ฮะ
โอ้โห อะไรวะเนี่ย เป็นอาหารไม่ไม่น่ากินเลยเนี่ย
กลิ่นเป็นไง
อับอับมา
แต่มันเป็นอาหารนะ
เป็นอาหารนะอีกทีทีเดียว
อาหารเลยอับอับ
เอามือเอามือแตะไหล่นิดนึงมือแตะไหล่นิดนึงเออ โอเคไหม
อัดไหม
อ่า
อับเหมือนเดิมไหมคะ
อืมอับ
อาหารอะไร
เอาปิดแล้วปิดแล้วต้องทายแล้วครับต้องทายแล้วฮะหมดเวลาแล้วฮะตอบว่า
แหนมคลุก
แหนมคลุกออกมานะ
ค่ะ
เป็น ยำแหนมถือว่าได้ไหมได้ว่าเป็นคลุกเอามาคลุกกันก็เรียกว่ายำใช่ไหมสามเมนูนะ ปั๊บโอ้โหโอเค แตะแตะแตะไหล่จับไว้จับไว้แตะไหล่ไว้อ่าโอเคไหม โอเคไหม อ่า ไปไปให้ทั่วเลยไปให้ทั่วทุกคนเลยครับอ่า
อยู่ตรงนี้
โอเค เป็นปลาอะไรอ่ะปลายังไงฉลามหรือว่าโลมา
ใครพูดอ่ะ
ต้องต้องเคลียร์ไปชัดๆนี่ปลาอะไรอ่ะ
ส้มตำ
ส้มตำนะป๊บ ส้มตำส้มตำปูปลาร้า ก็ถือว่าเป็นส้มตำ
ตำส้มตำ
อ่าถูกต้อง อยู่ในประเภทส้มตำเมนูสุดท้าย ไปครับคุณนอง เป็นเมนูให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับ อ่าเป็นสิ่งนี้จะเริ่มชิมแล้วนะครับ เมนูสุดท้ายแล้วนะครับ อ่าเอาละไปแล้วนะไปแล้วนะปิดครับปิดครับ อ่าแตะไหล่ไว้แตะไหล่ไว้เออโอเคคนที่สอง เอออุ้ยสะดุ้งคนสุดท้าย เออมาคนแรกคนคนแรกอีกครั้งหนึ่ง เออ อีกทีอีกทีสิอีกทีสิ
ยิงไกลขึ้นเลยเราเลย
อันตรายอันตรายอะไรอะไรอะไรคุณอะไรอะไรอะไรมีกระเด้งกระเด้งอะไรด้วย ยังไงได้กลิ่นเป็นประเภทยังไงครับ
ติดใจอ่ะ
ขนาดปิดตานะ หวานพ้นออกมาแบบนั่งไอ้ที่หน้ากากนี่นะเอ้านึกถึงอะไรเห็นอะไรบ้าง
ตอนนี้ไม่เห็น
ในใจ
ในใจเห็นแต่เขา
เขาไหนเขาไหน เกตยาที่เกต
ไม่เป็นไรยังยังยังอีกยาวนาน
รู้รู้ใช่ไหมว่าใครทำอ่ะ
รู้
รู้นะ
หมูทอดกระเทียม
โอเคนะเปิดตาเปิดตาเปิดตาก่อน
อ้าวเฉลยนะครับ
โอ้โห
ยอด
อะไรอ่ะ
ลูกคะแนนตอนนี้ได้ไปถึงสามเมนู
สามเมนูได้หมดเลยครับ สีต่อไปเลยนะครับพร้อมนะฮะคุณอยากได้ผู้ชิมเนี่ยเป็นลักษณะแบบไหน
เขาอวบเขาขาวหน่อยครับ
เออ
อ่ะงั้นเรียกน้องอวบสิ
เอาน้องน้อง
อวบอวบด้วยนี่
อวบอวบอวบ
มาเชิญ พอได้ไหมพอได้ไหม
แหมเหมือนฝนจะตกนะ
แปลว่าอะไร
เจอมรสุมแล้ว
โอเคเมนูอยู่นี่มองนี่สิ
เฮ้ย แหมพี่ก็นานๆจะมีอย่างนี้ทีก็ปล่อยไปสักเทปก็ไม่เห็นเป็นไรเนี่ย
ในใจคิดอะไรอยู่
คิดถึงเมียครอบครัว
โอเค ส่วนอันนี้ก็เป็นหน้าที่การงาน
ครับ
เวลาฮ่าฮ่ามือมือต้องอยู่นิ่งๆนะ
ไม่มีมีทางอยู่แล้วไม่มีทางอยู่แล้วไม่มีไม่มีหรอกไม่มีไม่มีหรอก
พร้อมนะดูเมนูนะครับ อ่าชิมเลยครับชิมมาเลยครับ อ่าหยิบเอาอันนี้
โอ้โหรอบนี้ดูเหมือนจะมีการสลับตัวกันแล้วสิครับ สวยละสิครับคุณหม่ำโดนหนักแน่นอน
ไปอ้าปากอ้าปาก
ปากใหญ่มาก
อย่าพึ่งนะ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  อ่ะไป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 อ่ะจับจับไหล่จับไหล่จับไหล่ไว้ก่อนจับไหล่ไว้ก่อนโอ้โอเคโอเคเอาอ้าปากอ้าปาก อ้าปากครับ โอเค พอไหมอีกเอาอีกไหม
อืม
เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  อีกทีไหมอีกทีไหม
ผมว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งให้ให้ทีให้ทีหนึ่ง อ่ะห้ามห้ามอ่า อ่ะคนนู้นบ้างคนนู้นบ้าง อีกทีไหมอีกทีไหมอีกทีไหมดังๆหน่อย โอเค โอเคนะเอาไหมเอาอีกไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกไหมเอาอีกไหมพอใจไหม
เหมือนซากสัตว์มันอยู่ข้างในอ่ะ
ลองวิเคราะห์ว่ามันจะไงบ้างเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
ว่าไง
เออ
ว่ามันเป็นผักชนิดหนึ่งนะ
ผมว่า
อีกทีไหมอีกทีไหม
พอแล้วสตอผักกะปิกุ้ง
ก็มีแกงเหลือง
เกตทำไมอย่างนั้นนะเกต
ไอ้นอง ไอ้นอง
ปากปัง
ยังไม่ได้แข่งนะไอ้นอง เออยังไม่ได้แข่งนะ
เดี๋ยว
เออยังไม่ได้แข่งนะ
รู้ได้ไงเรื่องผมเนี่ยเออ
ไอ้นองยา
สมาธิที่อาหารไว้
ผมว่าสตอผัดกุ้งกะปิสตอสตอสตอล่ะ
เอาไงกันแน่เดี๋ยวพูดมาสักคำหนึ่งให้มันชัดๆ
สตอเลยสตอเลย
อ่าเปิดตามา
อ่ะดูดูนี่อะไรอ่ะ น้ำพริกชะอม เอบอกชะอมอยู่แล้วอ่ะ พร้อมเปิดเปิดดูก่อนนะเปิดดูก่อนนะอ่าท่านผู้ชมดูนะครับเมนูนี้นะครับ อ่า เมนูนี้ อ่า ปิด
โอเคมา
ปิดนะปิดนะอ่ะมาค่ะหนูหนูเปรี้ยวมา หนูเปรี้ยว อ่าประมาณยังไงอีกไหมอีกอนุญาต หอมหอมหน่อยได้หอมหน่อยหอมหน่อยหอมหอมหอมหน่อยหอมหน่อย
ไอ้โหน่ง
โอ้โห โหน่งไหนเนี่ย
โหน่งไปยืนอยู่โน่น
ไม่เกี่ยวเลย
อยู่นี่
เสียงอยู่ทางนี้นะพี่
ชื่อลาในร่มผ้า
กลิ่นอะไรได้กลิ่นประเภทไหนยังไง
ผมนึกถึงผัดกะเพราอ่ะ
ดู
ดูนะ
เป็น
เป็น
ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะคุยกับน้องเขาก่อนไหมครับก่อนปิดตา
หลังเวทีครับ
โอ้โห คุณผู้ชมดูนะครับปั๊บโอเคชัดเจนนะ กำลังเคี้ยว กำลังเคี้ยว อ่ะอ่ะแฮ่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 อย่าอย่าแรงอย่าแรง อะไรเนี่ย อ่ะหนูหนูหนูจะไปถีบน้องเขาทำไม เอาแห่ เอาจะไปหอมนี่
ไอ้แข้ง ไอ้นรกแตก ผิดทีเดียวเลย
ไอ้เปิดตาดูก่อนมันมือสากตรงไหนแล้วเนี่ยกับน้องปิดตาแล้ว ไม่ได้เกี่ยวเลย เนี่ยอันนี้แน่ มีที่ไหนก็อยู่ตรงเนี้ยไปว่าน้องเขาอีก
มันปิดจะได้มองไม่เห็นอยู่แล้วเนี่ยเอ้า
เอ้าไม่ไม่ได้
โอ้ย
เดี๋ยวจะชะเลือมามองอีกขนาดปิดตายังลำบากเลยอะ โอเคยัง เอาอีกไหม
โอ้ my god อะไรวะ
วิเคราะห์วิเคราะห์
เอสตอแล้วก็แล้วแต่คือสตอ
ใช่ครับ
อืม สตออยู่ที่ไหนเนี่ย ไอ้เก่งเอ้ย จะพูดยังไงกับมึงดี เฮ้ย เฮ้ย
ตอบว่าสตอครับ
อ่ะคุณหม่ำมาดูคุณหม่ำมา
มาดู
เออสตอถูกแล้ว
แล้ว
อ่ะโอเคนะถูกนะ อ่ะถูกต้อง
ก็เลยได้ไปสองคะแนน
สุดท้ายสีส้ม
สุดท้ายโอ้โห
เชิญครับโอเค
โอเคฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไม่มาเลย
ถามสเปคเขาก่อน
สเปคยังไงตัวตัวเล็กแหละอย่างนี้เราเคยเจอแหละอ่าตัวเล็กตัวเล็ก
เอานะโอเคงั้นเรียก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 เปิดตาดูได้เปิดตาดูได้
มาน้องมา
มาจ้ามา อาจจะไม่เล็กเกินไปได้ไหม
ก็ใจหาจริงเลย
ตาเตอเปลี่ยนเลยอะ ตาเตอแบบ
นี่ครับชื่ออะไรครับ
ชื่อปุ๋ยค่ะ
ฮะ
ปุ๋ย
ต้องเป็นปุ๋ยนะ
แปลว่าอะไรก็ปุ๋ยอยู่ตลอดเวลา
เออกลัวไม่เป็นปุ๋ยอะ
เออเปิดมาปั๊บเป็น โอเคสิ่งนี้นะเดี๋ยวก่อนนะยังนะ
เออนี่คืออะไรเนี่ย
แทบไม่ต้องกินก็ได้มั้งเนี่ย
โอ้โห ไม่ต้องกินก็ได้ด้วยเหรอ
มามาอ่า
เฮ้ย
น้องน้องเข้าไปเลยเข้าไปเลย
มันทำผิดสังเกตแล้วเนี่ย เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ไอ้เท่ง มึงนี่จริงๆเลย ไอ้ นี่กูไม่รู้จะสรรหาคำพูดไหนมาว่ามึงเนี่ย
มันยังไงอ่ะมันยังไงเหรอมันอะไร
ด้วยเหรอ
มันอะไร
ใช่เลยอ่ะ
ด้วยเหรอ
ใช่
โอ้ยตัว
มันไปล้วงมันไปจกมาเนี่ย
จะนิ้วไหนอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ย
คุณจริงๆด้วยอ่ะ
เออโอเคนะ เอาห้าห้าหนึ่งนะห้าหนึ่งเบาๆเบาๆนะ ตกใจเปล่า
มันมีคนเดียวที่ทำแบบนี้ได้
ใครอ่ะใคร
ถ้าทายไม่ผิดขอให้กูตายภายในเจ็ดวันสามวันเฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยดูแลดูแลไหวทุ
ขอโทษนะคะ
ขอโทษ
ได้ตั้งใจค่ะพี่
ไม่ใช่แก คะแนนคะแนนไม่อยากได้
เฮ้ย
ตักสีตักสี
เล่นเล่นคนเดียวเลยหนงเล่นคนเดียวเลย
กินมันก็ใช่อยู่แล้วแต่มันผสม